เราเริ่มกันที่ฟุตบอล FA Cup อังกฤษรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับ รองแชมป์เก่าแมนซิตี้พบกับพลีมัธ ที่ล้มเอาชนะลิเวอร์พูลมาได้ในรอบก่อน ทีมเยือนออกนำก่อนครับจากแม็กซิมทาโลเวียรอฟ แต่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกแมนซิตี้มาตีเสมอได้จากลูกโหม่งของดิโก้โอไรลี่ แบ็กซ้ายดาวรุ่งวัยเพียง 19 ปี ครึ่งหลังโอไรลี่มาทำประตูที่ 2 ของตัวเองจากลูกโหม่งอีกแล้วครับ ช่วยให้ซิตี้พลิกขึ้นนำ2-1 ก่อนถึงช่วงท้ายเกมเออร์ลิง เบราท์ ฮาลันด์ลงมาเป็นตัวสำรองก่อนจะจ่ายให้กับเควินเดอบรอยยิงประตูย้ำชัยช่วยให้แมนซิตี้แซงชนะพลีมัธ 3-1 ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ ขณะที่คริสตัลพาเลซเจอกับมิลวอล นาทีที่ 8 เรียมโรเบิร์ตผู้รักษาประตูของทีมเยือนไปทำฟาวล์ชองฟิลิปมาเตต้ากองหน้าพาเลสจนโดนใบแดงไล่ออกจากสนาม ขณะที่มาเตต้าล่าสุดอาการปลอดภัยดีแล้วครับ หลังจากนั้นจาเฟตทางกังก้ากองหลังทีมเยือนมาทำเข้าประตูตัวเองพาเลสขึ้นนำ1-0 และเป็นดานิเอลมูยอสมาบวกประตูที่ 2 ให้กับพาเลส ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเวสต์ฮาร์ดิงมาตีไข่แตกให้กับมิลวอล แต่ว่าครึ่งหลังเอ็ดดี้เอ็นเคเทียมายิงประตูปิดกล่องช่วยให้พาเลสเอาชนะมิลวอล 3-1 สรุปมี 5 ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วครับประกอบด้วยพาเลส เปรสตัน บอร์นมัธ รองแชมป์เก่าแมนซิตี้และอัสตันวิลล่า ส่วนคู่คืนวันอาทิตย์แชมป์เก่าแมนยูไนเต็ดจะเจอกับฟูแล่ม ความพร้อมของทีมปีศาจแดงผู้เล่นหายไปอีกคนครับก็คือแพทริกดอกูซึ่งติดโทษแบนจากการโดนใบแดงในเกมพรีเมียร์ลีกที่เอาชนะอิปสวิช 3-2 ส่วนแดนกลางก็มีนุสแซมาซวี เดียโกดาโล มานูเอล อูกาเต้ และกาซิเมโร่เป็นตัวเลือก ส่วนแนวรุกนำโดยกัปตันทีมบรูโน่ โจซูซักซี่ และ รา สมุสฮอยลุน
Came to me, to my office.
คู่นี้เจอกัน 2 นัดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้
I did some investigation,
แมนยูเอาชนะฟูแล่มไปกลับด้วย
and
สกอร์ 1-0 ทั้ง
he went to the dressing room,
2 นัดครับ แล้ว เจอกันอีกใน FA ครับ
changed his clothes because his was
รอบ 16 ทีมสุดท้ายคืนนี้เตะกัน
wet.
5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย
In the different, not in the.
อีกคู่นิวคาสเซิลจะพบกับไบรตันแข่งกัน 2 ทุ่ม 45 นาที